ทำไมกลับเมืองไทยแล้วไม่บอกมา
เออคือว่า
แล้วทำไมต้องไปอยู่ฝ่ายออกแบบ
เพราะว่าผมเองครับมา ผมให้แซมไปช่วยงานผมเอง มาอย่าว่าน้องมาเลยนะ
ใช่ครับม้า เพราะผมมาช่วยเฮียเองครับ
แล้วทำไมถึงเลือกไปอยู่ฝ่ายออกแบบ
ก็ตอนนี้ผมอ่านเอกสารทั้งหมดของโซ ก็เห็นว่าส่วนหนึ่งที่ยอดขายไม่ดีขึ้นเลย เป็นเพราะว่าโซมีแต่ pattern เดิมๆ ลูกค้าก็เลยเป็นลูกค้ากลุ่มเดิม ผมก็เลยส่งแซมไปอยู่แผนกออกแบบอะครับ ให้มันไปเรียนรู้ระบบการทำงานนะมา
มาก็ไม่ได้ว่าอะไรแก แต่ไหนๆแล้วก็ขึ้นเป็นฝ่ายบริหารซะเลย
ฮะ มาเราเล่นปะเนี่ย
ป้าเคยล้อเล่นกับใครที่ไหน ชาญ เดี๋ยวเอาคำสั่งฉันไปแต่งตั้งให้คุณแซมขึ้นเป็นผู้บริหารฝ่ายผลิต โอเคนะ